สรุปประวัติศาสตร์เขมรแดงคลิปเดียวจบ สวัสดีค่ะวิจ Channel Point View ค่ะ ปกติแล้วเนี่ยนะคะ เวลาที่เรานึกถึงการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นึกถึงคนตายเยอะๆ เราอาจจะไปนึกถึงเหตุการณ์โฮโลคอสต์ของยิวกับนาซีใช่ไหมหรือเราจะไปนึกถึงเทียนอันเหมินแต่ทุกคนรู้ไหมว่ามันมีเหตุการณ์ความรุนแรงครั้งหนึ่งที่เกิดใกล้บ้านเรามากๆ ก็คือเหตุการณ์ของเขมรแดงนั่นเองค่ะ ซึ่งเราจะได้ยินคำว่าทุ่งสังหาร เราจะได้ยินว่ามันโหดร้ายมันอะไร แต่อยากรู้กันไหมว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงที่มาที่ไปมาจากไหนทำไมมันถึงโหดร้ายได้ขนาดนั้น และบอกเลยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ใหม่มากๆ หลายๆคนที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ยังมีชีวิตอยู่ค่ะ วันนี้วิวก็เลยเก็บรวบรวมเอามาเล่าให้ทุกคนฟังแล้วค่ะ ถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องราวที่มาที่ไปอะไรนะคะ เราต้องเริ่มจากศัพท์คำแรกที่สำคัญที่สุดของคลิปนี้ก่อนเลยค่ะ นั่นก็คือคำว่าเขมรแดงนั่นเองนะคะ เขมรแดงเนี่ยไม่ได้หมายถึงเขมรแบบเขมรทั่วไปแบบประเทศกัมพูชาหรืออะไรนะ แต่เขมรแดงเนี่ยนะคะเขาหมายถึงกองกำลังคอมมิวนิสต์ที่เคลื่อนไหวอยู่ในประเทศกัมพูชาในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ค่ะ ซึ่งชื่ออย่างเป็นทางการของเขมรแดงเนี่ยนะคะ เขาเรียกตัวเองว่ากองทัพแห่งชาติกัมพูชาประชาธิปไตยค่ะ และถ้าเป็นภาษาแบบทางตะวันตกเขาจะเรียกว่า Khmer Rouge นะคะ ก็ Rouge ที่แปลว่าสีแดงในภาษาฝรั่งเศสนั่นแหละ เพราะว่าเขมรเขาจะมาทางแบบฝรั่งเศสนิดนึงใช่ไหม เป้าหมายของการตั้งเขมรแดงขึ้นมาเนี่ยนะคะ ก็จะคล้ายๆกับจีนในสมัยปฏิวัตินั่นแหละ คือเขาต้องการเปลี่ยนสังคมของกัมพูชาเนี่ยให้เป็นสังคมเกษตรแบบอุดมคติ ประมาณว่าทุกคนมาช่วยกันทำงานอะไร เอาพวกผลผลิตเอามากองรวมกันไว้ส่วนกลาง แล้วก็ปันผลกันไป ทุกคนจะได้เท่าเทียมกันนะคะ ประเด็นคือพอไปทำจริงในเรื่องราวมันไม่ได้เป็นแบบนั้น เดี๋ยวเราจะมาค่อยๆฟังกันว่าอ่ะแล้วมันเกิดอะไรเกิดยังไงนะคะ ซึ่งการจะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเขมรแดงเนี่ยต่อให้เขมรแดงปกครองกัมพูชาอยู่แค่ประมาณ สี่ ปีด้วยกัน แต่สตอรี่ที่มาที่ไปของเขาเนี่ยมันไม่ได้เพิ่งจะมาแบบอยู่ดีๆก็ดีดนิ้วแล้วก็เกิดขึ้นมานะคะ ที่มาที่ไปมันเก่ากว่านั้น และผลกระทบมันก็มาไกลกว่านั้นค่ะ ดังนั้นวิวจะขอเริ่มย้อนไปเล่าที่ช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ค่ะ ช่วงเวลานั้นเนี่ยนะคะ โลกของเราเนี่ยอยู่ในยุคสงครามเย็นค่ะทุกคน ดังนั้นมันคือความขัดแย้งระหว่างโลกเสรีนิยมกับโลกของคอมมิวนิสต์ใช่ไหมทั่วโลกบรรยากาศเป็นแบบนี้หมดนะคะ เหมือนกับที่เราฟังมาหลายๆคลิปแล้วแหละ คือพูดง่ายๆสงครามเย็นเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้โลกวุ่นวายแล้วก็ยังส่งผลกระทบมาถึงปัจจุบันนี้เลยนะ และเราจะเห็นว่าต่อให้โซเวียตกับสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาเป็นคู่ตรงข้ามหลักของสงครามเย็น แต่เขาไม่ได้รบกันตรงๆ เขารบกันผ่านสงครามตัวแทน เราจะเห็นสงครามในเกาหลี เราจะเห็นสงครามในเวียดนาม และกัมพูชาก็เป็นหนึ่งในสนามนั้นที่มันมีความขัดแย้งกันเกิดขึ้นค่ะ ช่วงนั้นเนี่ยนะคะกัมพูชาจริงๆแล้วยังถือว่าเป็นรัฐในอารักขาของฝรั่งเศสอยู่นะ เพราะว่าเขาแบบมาจากยุคล่าอาณานิคมอะไรใช่ไหมก็คือเขามีผู้นำของตัวเองมาจากกษัตริย์ที่ปกครองมาสมัยก่อนที่ฝรั่งเศสจะเข้ามานะคะ แต่เขาก็ปกครองภายใต้การอารักขาของฝรั่งเศสอีกทีนึง ซึ่งคนที่เป็นผู้นำของเขมรตอนนั้นนะคะ ก็คือพระบาทสมเด็จพระนโรดมสีหนุค่ะ พระองค์เนี่ยขึ้นครองราชย์มาตั้งแต่ตอนที่ฝรั่งเศสเข้ามาแล้วนะ และเขาก็วิเคราะห์กันว่าสาเหตุที่ต้องเป็นพระองค์นี้เพราะว่าฝรั่งเศสตั้งใจเลือกเลยว่าน่าจะทำให้ฝรั่งเศสเนี่ยสามารถควบคุมได้ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ เดี๋ยวเราจะเห็นว่าเรื่องมันไม่เป็นแบบนั้น เพราะว่า ในระหว่างที่ฝรั่งเศสเข้ามาอารักขาทางกัมพูชาทางอะไรเขาก็มีการส่งนักศึกษาจากกัมพูชาเนี่ยไปเรียนที่ฝรั่งเศสด้วยใช่ไหมปรากฏว่านักศึกษากลุ่มนี้พอไปที่ฝรั่งเศสปุ๊บมันเต็มไปด้วยแนวความคิดต่างๆมากมายและบังเอิญว่าช่วงเวลานั้นในฝรั่งเศสเนี่ยมันมีแนวคิดคอมมิวนิสต์ของฝรั่งเศสกำลังเจริญรุ่งเรืองพอดีประกอบกับสถานการณ์โลกเนี่ยตอนนี้คอมมิวนิสต์จีนก็กำลังเรืองอำนาจก็คือเพิ่งประสบความสำเร็จในการเปลี่ยนแปลงการปกครองในอะไรเลยนักศึกษากลุ่มนี้เขาก็เลยรับแนวคิดคอมมิวนิสต์เข้าไปแล้วก็เชื่อมั่นในอุดมการณ์คอมมิวนิสต์แบบเต็มที่เลยว่านี่แหละคือโลกในอุดมคติของฉันดังนั้นเขาก็เลยไปศึกษาแนวคิดคอมมิวนิสต์กันแบบจริงจังเลยนะคะแล้วก็ตั้งพรรคคอมมิวนิสต์ขึ้นมาค่ะและบอกเลยว่าในบรรดานักศึกษาทั้งหลายที่ไปเรียนที่ฝรั่งเศสตอนนั้นนะจำชื่อคนนี้ไว้ดีๆเพราะเดี๋ยวจะกลายเป็นคนสำคัญเลยเขาอะชื่อจริงๆชื่อสล็อตซานะแต่จะมีอีกชื่อหนึ่งที่ได้มาทีหลังและเป็นชื่อที่คนรู้จักเยอะกว่าเขาคือพลพตซึ่งต่อมาจะเป็นผู้นำของเขมรแดงนั่นเองค่ะประเด็นคือช่วงนั้นเนี่ยนะคะกัมพูชากำลังวุ่นวายได้ที่เลยค่ะเพราะว่าพระนโรดมสีหนุเนี่ยนะลุกขึ้นมาแล้วก็ต่อต้านฝรั่งเศสประมาณว่าเฮ้ยเราอยากเป็นเอกราชแล้วจากนั้นนะคะท่านก็ทำรัฐประหารเลยแล้วก็ตั้งตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรีนะแล้วท่านเนี่ยนะคะก็ออกเดินทางไปตามประเทศต่างๆเพื่อไปเรียกร้องเอกราชให้กับกัมพูชาค่ะในระหว่างเดียวกันนั้นเองนะคะพวกนักศึกษาทั้งหลายที่อยู่ที่ฝรั่งเศสเนี่ยเขาก็ยังมีอุดมการณ์คอมมิวนิสต์อะไรของเขาหนึ่งเลยคือเขาก็ไม่ได้อยากได้พระนโรดมสีหนุมาเป็นผู้นำของเขากับสองเลยด้วยความที่เขาไปเป็นคอมมิวนิสต์เนี่ยก็เลยทำให้เขาถูกตัดทุนค่ะเขาก็เลยต้องกลับประเทศกันมานะคะแล้วนักศึกษากลุ่มนี้พอกลับมาเขาก็มาสานต่ออุดมการณ์ของตัวเองค่ะเพราะว่าพอเขาเป็นปัญญาชนและถึงจะแบบไม่ได้จบไปถึงที่สุดหรืออะไรแต่เขาก็สามารถมาสอนหนังสือในกัมพูชาได้ไงแล้วระหว่างที่เขาสอนหนังสือไปเขาก็อาจดำเนินแผนการปฏิวัติอะไรของเขาด้วยเป็นคอนเซปต์เดียวกับพวกเวียดมินเลยก็คือของลุงโฮจิมินห์นั่นแหละที่เวียดนามอ่ะคือมันเกิดในช่วงเวลาเดียวกันนึกออกปะคือฝั่งเวียดนามเขาก็มีขบวนการแบบนี้เหมือนกันต้องการจะปลดแอกให้เวียดนามเป็นอิสระเหมือนกันพวกนี้ก็อาจดำเนินคู่กันไปจนกระทั่ง fast forward มาปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า กัมพูชามีการเลือกตั้งของตัวเองค่ะซึ่งในการเลือกตั้งครั้งนั้นมีสองฝั่งเกิดขึ้นแล้วฝั่งแรกนี่นะคะก็คือพรรคประชาชนของกัมพูชาซึ่งเป็นพรรคคอมมิวนิสต์ในยุคสมัยนั้นนะนะและอีกฝั่งหนึ่งก็คือพรรคของพระนโรดมสีหนุนั่นแหละชื่อว่าพรรคสังคมราษฎรนิยมซึ่งมีความพยายามจะแบบเป็นกลางทางการเมืองและแน่นอนว่าในสมัยนั้นเนี่ยนะคะเจ้านโรดมสีหนุเนี่ย popular กว่ามากค่ะดังนั้นสุดท้ายก็ได้รับเลือกแล้วก็ได้เป็นนายกรัฐมนตรีนะคะทีนี้ในระหว่างที่เจ้านโรดมสีหนุขึ้นปกครองเนี่ยปรากฏว่าสงครามเย็นเนี่ยเริ่มลามเข้าไปที่กัมพูชาเรียบร้อยแล้วเจ้านโรดมเนี่ยบอกว่าเอ๊ะขอวางตัวเป็นกลางนะแต่ถ้าเอาจริงๆไปดูเนี่ยก็จะเห็นว่ามีความเอ็นเอียงเข้าหาฝั่งคอมมิวนิสต์นิดๆค่ะเพราะว่าเจ้านโรดมเนี่ยไปอนุญาตให้กองทัพเวียดนามเนี่ยนะคะมาตั้งในกัมพูชาได้ซึ่งมันก็มีคนวิเคราะห์อีกบอกว่าที่เจ้านโรดมยอมไม่ทำแบบนี้เพราะวิเคราะห์ไว้แล้วว่าวันหนึ่งเนี่ยจีนจะสามารถยึดคาบสมุทรอินโดจีนได้ทั้งหมดดังนั้นก็ต้องเอ็นเอียงข้อคอมมิวนิสต์ไว้ดีกันไว้ก่อนดีกว่าทีนี้ประเด็นก็คือพอไปทำแบบนั้นปุ๊บตอนที่มันเกิดสงครามเวียดนามอเมริกาโจมตีเวียดนามก็เลยโจมตีกัมพูชาไปด้วยเพราะว่ามีฐานทัพคอมมิวนิสต์ของทั้งเวียดนามทั้งกัมพูชาตั้งอยู่ในกัมพูชาไงดังนั้นเจ้านโรดมสีหนุเนี่ยนะคะก็เลยเริ่มมีคนแบบต่อต้านเริ่มมีคนวางแผนแล้วว่าไม่ได้แล้วฉันต้องล้มเจ้านโรดมและซึ่งคนหนึ่งที่ไม่พอใจเจ้านโรดมมากๆเนี่ยนะคะก็คือ นายพลลอนนอนซึ่งเป็นผู้บัญชาการทหารเป็นรัฐมนตรีกลาโหมและเป็นรองนายกในรัฐบาลของเจ้านโรดมสีหนุเองนั่นแหละประเด็นคือคนนี้เขา pro อเมริกามากคือเขาเป็นแบบฝ่ายอเมริกาอเมริกาอเมริกาเลยแล้วคุณมาแอบเข้าข้างคอมมิวนิสต์คุณทำให้เราโดนโจมตีนู่นนี่นั่นเขาก็ไม่พอใจไงแปะเรื่องนี้ไว้ก่อนแล้วแปะชื่อคนนี้ไว้ก่อนด้วยเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะสำคัญมากๆในอนาคตนะคะตัดภาพไปที่อีกพรรคหนึ่งพรรคคอมมิวนิสต์ที่อยู่ในกัมพูชาทั้งหลายที่แบบแพ้การเลือกตั้งอะไรไปเขาว่าหนีไปอยู่กับเวียดกงที่เวียดนามเหนือเพราะตอนนี้เวียดนามคือมีสงครามเวียดนามแล้วนะเขาแตกเป็นเวียดนามเหนือเวียดนามใต้กันละเขาก็ไปเรียนรู้วิถีคอมมิวนิสต์แบบเข้มข้นตรงนั้นเลยไปอาศัยอยู่ตามชนบทไปเรียนรู้เรื่องการผลิตเองแล้วก็ได้รับแรงบันดาลใจกลับมาแบบอู้ไฟคอมมิวนิสต์พลุ่งพล่านเลยนะคะแล้วนอกจากนี้เขาก็เริ่มเหมือนสะสมกองกำลังของตัวเองเพื่อเตรียมปฏิวัติมากขึ้นเริ่มสร้างฐานไว้ในป่าแบบตรงนั้นตรงนี้ตรงนู้นตรงชายแดนเวียดนามกัมพูชาและชื่อเขมรแดงเนี่ยก็เริ่มมาในช่วงเวลานี้นี่แหละเพราะว่าเจ้านโรดมเรียกคนพวกนี้นะคะว่าเขมรแดงค่ะฟังแบบนี้เนี่ยนะคะหลายคนก็อาจจะแบบอ๋อหลังจากนี้เรื่องมันก็ง่ายๆเลยใช่ไหมเขมรแดงลุกขึ้นมายึดอำนาจแล้วก็เริ่มทำรุนแรงอะไรต่างๆแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะเรื่องมันวุ่นวายกว่านั้นเยอะเพราะว่ามันมีมือที่สามมือที่สี่มาวุ่นวายนะคะเริ่มจากวันที่สิบแปดมีนาคมปีหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบค่ะจำชื่อนายพลลอนนอนที่วิวให้ mark เอาไว้ได้ไหมคนนั้นล่ะค่ะอยู่ดีๆนะคะเขาก็ลุกขึ้นมาทำรัฐประหารแล้วก็ยึดอำนาจจากเจ้านโรดมสีหนุเนี่ยมาเป็นของตัวเองค่ะซึ่งว่ากันว่าอเมริกาอยู่เบื้องหลังเพราะว่าเขาเป็นสายแบบ pro อเมริกาอย่างที่บอกไงทีนี้เขาก็ปกครองอยู่สักพักแหละและต้องบอกว่าในช่วงเวลาที่เขาปกครองอ่ะมันก็ไม่ได้ราบรื่นขนาดนั้นเพราะประชาชนแบบอ้าวคุณทำรัฐประหารจากกษัตริย์ได้ยังไงคือเหมือนกัมพูชาเขาผูกพันกับระบบกษัตริย์มานานนึกออกไหมนอกจากนี้มันยังมีเรื่องทุจริตเรื่องความโหดร้ายเรื่องอะไรของเขาอีกตั้งแต่สมัยก่อนน่าจะปฏิวัติแล้วนะดังนั้นเนี่ยนะคะประชาชนก็ไม่สนับสนุนเขาช่วงเวลานี้เองค่ะประชาชนก็เลยหนีไปร่วมกับเขมรแดงกันเยอะเลยไปเข้ากับฝั่งคอมมิวนิสต์และมันก็เลยทำให้กองทัพของฝั่งเขมรแดงอ่ะเริ่มเข้มแข็งแล้วสามารถสู้กับกองทัพของนายพลลอนนอนได้นะคะส่วนฝั่งเจ้าสีหนุเองเนี่ยนะคะหายไปไหนท่านเนี่ยนะคะหนีไปที่เมืองจีนค่ะแล้วก็ไปขอความร่วมมือกับจีนกับเวียดนามเหนือนะคะเพื่อจะมาปราบนายพลลอนนอนซึ่งจีนกับเวียดนามเหนือเป็นใครเป็นคอมมิวนิสต์ไงดังนั้นสุดท้ายเจ้านโรดมสีหนุเนี่ยก็เลยมาจับมือกับพวกเขมรแดงเพราะเขามองว่าศัตรูของศัตรูคือมิตรคือทั้งสองฝั่งเนี้ยไม่มีใครโอเคกับลอนนอนทั้งคู่เลยนึกออกปะและการที่เจ้านโรดมเนี่ยไปจับมือกับเขมรแดงมันก็เลยทำให้กองทัพของเขมรแดงอ่ะใหญ่ขึ้นอีกแบบแข็งแกร่งขึ้นอีกเนื่องจากความนิยมของเจ้านโรดมคือสูงมากนะคะช่วงนี้มันก็เลยกลายเป็นเหมือนสงครามกลางเมืองในกัมพูชาค่ะที่ปะทะกันระหว่างสองฝ่ายฝ่ายแรกก็คือฝ่ายของรัฐบาลนายพลลอนนอนนะอีกฝ่ายหนึ่งจะเป็นแก๊งเจ้านโรดมสีหนุบวกกับแก๊งเขมรแดงค่ะและต้องบอกว่าการปะทะกันแค่ในประเทศยังไม่พอนะมันยังต้องไปวุ่นวายกับเวียดนามอีกเวียดนามเหนือก็มาเข้ากับฝั่งเจ้านโรดมกับฝั่งเขมรแดงส่วนเวียดนามใต้ก็มาเข้ากับรัฐบาลเพราะเขามองว่าอ้าวนี่มันเป็นการสู้กันระหว่างฝั่งที่นิยมประชาธิปไตยกับฝั่งคอมมิวนิสต์นี่คือมันเป็นช่วงสงครามเย็นไงใครที่เป็นแบบสายเดียวกันเขาก็จับมือกันจับมือกันเราเห็น pattern นี้กันมาทั่วโลกแล้วดังนั้นตอนนี้ในกัมพูชาแบ่งเป็นสองฝ่ายชัดเจนเลยฝั่งแรกคือฝั่งแบบเสรีนิยมก็จะมีนายพลลอนนอนซึ่งเป็นรัฐบาลมีอเมริกาแล้วก็มีเวียดนามใต้นะคะในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งที่เป็นฝั่งนิยมคอมมิวนิสต์ก็จะเป็นเจ้านโรดมเป็น เขมรแดงแล้วก็เป็นเวียดนามเหนือค่ะทีนี้ยิ่งสงครามดำเนินไปเรื่อยๆปรากฏว่าฝั่งคอมมิวนิสต์เนี่ยมีคนนิยมมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าคนยังนิยมเจ้านโรดมอยู่คนเกลียดนายพลลอนนอลแล้วฝั่งคอมมิวนิสต์เนี่ยก็ยังได้รับการสนับสนุนอาวุธจากจีนจากเวียดนามจากอะไรอีกดังนั้นฝั่งเขมรแดงก็เลยแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆสามารถยึดตรงนั้นยึดตรงนู้นยึดตรงนี้ได้มากขึ้นเรื่อยๆและแล้วในที่สุดนะคะในวันที่ สิบเจ็ด เมษายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เขมรแดงก็สามารถยึดกรุงพนมเปญได้ในที่สุดนะคะส่วนลอนนอลเนี่ยก็ชิงหนีออกจากประเทศไปไกลและประชาชนก็ยินดีปรีดาเฮฮาเราสามารถไล่ลอนนอนกันได้แล้วในที่สุดช่วงเวลาอันรุ่งโรจน์ของกัมพูชาก็จะมาถึงทีนี้หลังจากขึ้นสู่อำนาจเนี่ยนะคะเขมรแดงเขาก็เปลี่ยนชื่อประเทศกัมพูชาจากเดิมเนี่ยเปลี่ยนเป็นประเทศกัมพูชาประชาธิปไตยค่ะแล้วก็ให้เจ้านโรดมสีหนุเนี่ยขึ้นปกครองประเทศในฐานะประธานาธิบดีแล้วตอนที่เขมรแดงเลือกยึดกรุงพนมเปญในวันที่ สิบเจ็ด เมษายนเนี่ยเพราะว่าวันนั้นถือว่าเป็นวันปีใหม่ของทางกัมพูชาเนอะเขาก็คือสร้างบรรยากาศให้เห็นแล้วว่านี่จะเป็นการเริ่มต้นกันใหม่นะเราจะหวนคืนสู่ศักราชที่ศูนย์ซึ่งการกลับสู่ศักราชที่ศูนย์หมายความว่าเราจะกลับไปสู่ยุคการพึ่งพาตัวเองในทุกๆด้านการเรียนหนังสือถูกยกเลิกสำนักงานร้านค้าอะไรปิดให้หมดทุกคนถูกสั่งบอกว่าออกจากพนมเปญไปแล้วถามว่าเอาแล้วให้ไปทำอะไรให้ไปเป็นเกษตรกรเนี่ยคะไปเป็นสังคมเกษตรกรรมแบบเหมือนคอมมิวนิสต์จีนน่ะคือถ้าใครจำคลิปที่วิวเล่าถึงประธานเหมาเจ๋อตงได้เนี่ยตอนที่แบบ The Great Leap อะการแบบว่าก้าวกระโดดไปข้างหน้าอะไรเงี้ยมันคือเหตุการณ์ที่เป็นแรงบันดาลใจของอีเวนต์นี้เลยแหละคือเขาอะต้องการให้ชาวกัมพูชาเนี่ยนะคะไปอยู่ตามชนบทแล้วก็ไปทำคอมมูนไปแบบว่าเอ้ยทำการเกษตรเสร็จแล้วคอมมูนนี้เอาของมากองรวมกันตรงกลางกองกองกองแล้วก็แบ่งแบ่งแบ่งกันแล้วเขาก็จะมีกำหนดเลยว่าแต่ละคอมมูนต้องได้อย่างต่ำเท่าไหร่อะไรยังไงก็คือทำนารวมแล้วหนึ่งส่วนพวกเหล็กพวกอะไรที่มีก็ต้องเอามากองรวมกันมาหลอมเพื่อทำนู่นทำนี่แปลว่าทุกคนที่ไปเนี่ยใครมีสมบัติส่วนตัวมันไม่ใช่ของคุณอีกต่อไปทุกคนต้องเอาของมากองรวมกันแล้วแบ่งกันหมดทุกคนเท่าเทียมกันทุกคนต้องแต่งตัวเหมือนกันไม่มีใครสามารถใส่เสื้อผ้าหรูหราแพงกว่าคนอื่นกว่าอะไรนะคะและยังไม่พอมันไม่ใช่ว่าคุณจะไปอยู่แล้วแบบไปอยู่เป็นครอบครัวสุขสันต์อะไรได้ด้วยนะเขาไปถึงเขาเก้าคนเรียงกันเลยแล้วก็จัดระเบียบเลยว่าอ่ะคนนี้ไปกลุ่มนี้คนนี้ไปกลุ่มนั้นคนนั้นไปกลุ่มนี้คือเขาแบ่งใหม่หมดนะทุกคนหลังจากนั้นนะคะพอได้กลุ่มกลุ่มกลุ่มขึ้นมาเขาก็มีการกำหนด เค พี ไอ เรียบร้อยเลยว่าอ่ะกลุ่มนี้คุณต้องได้ข้าวเท่านี้กลุ่มนี้คุณต้องได้ข้าวเท่านั้นนะเช่นในพื้นที่แบบ หนึ่งหมื่น ตารางเมตรเนี่ยคุณต้องผลิตข้าวให้ได้ทั้งหมดสามตันประเด็นคือระยะเวลาการทำงาน สิบสอง ชั่วโมงต่อวันซึ่งเป็นงานใช้แรงงานเนี่ยและปริมาณข้าวที่ต้องผลิตได้มันไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์ปกติจะทำได้อะแล้วนี่ยังไม่นับว่ามนุษย์หลายๆคนที่ไปอยู่ตรงนั้นก็ไม่ใช่คนที่ทำการเกษตรมาก่อนเป็นคนที่มาจากในเมืองเคยทำงานแบบนั่งทำงานเอกสารหรือว่าเป็นปัญญาชนหรือเป็นอะไรโดนจับไปอยู่แบบเนี้ยคนก็เริ่มล้มป่วยเริ่มเป็นมาลาเรียบางคนก็ขาดอาหารบ้างอะไรบ้างบางคนฝืนไม่ยอมทำงานก็ถูกจับไปทรมานเริ่มแบบว่าเริ่มมีความรุนแรงหนักขึ้นหนักขึ้นนอกจากบังคับให้คนทำงานจนตายกันแล้วเนี่ยนะคะเขมรแดงเนี่ยยังมีการสังหารประชาชนไปอีกจำนวนเยอะมากค่ะเพราะคิดว่าคนเหล่านี้จะต้องเป็นสายลับแล้วก็ต่อต้านรัฐบาลแน่ๆนะคะซึ่งเขาประเมินกันว่าคนที่ถูกสังหารเนี่ยน่าจะมีเป็นล้านๆ ล้านๆคนเลยนะหลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อคุกตวลเสลงในเขมรที่เป็นคุกแบบโหดมากๆอ่ะคุกเนี้ยเป็นคุกที่มีชื่ออีกอย่างหนึ่งว่า เอส ยี่สิบเอ็ด นะคะคือมันเป็นคุกที่เขมรแดงอ่ะเอาไว้ใช้ลงโทษคนที่เขมรแดงคิดว่าเป็นศัตรูก็คือเป็นพื้นที่หนึ่งที่โหดแบบโหดเลยเอาไว้จัดการเรื่องอะไรพวกนี้นี่แหละและอีกคำหนึ่งที่เราจะเคยได้ยินคือคำว่าทุ่งสังหารทุ่งสังหารเนี่ยก็เป็นบริเวณที่เขมรแดงเอาไว้ใช้จัดการประชาชนเหมือนกันเอาไว้ใช้ฝังศพประชาชนเหมือนกันซึ่งไม่ขอลงรายละเอียดลึกไปกว่านี้เดี๋ยวคลิปนี้จะปลิวจาก YouTube นะคำถามคือแล้วใครคือกลุ่มเป้าหมายของเขมรแดงบ้างนะคะก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมดสามกลุ่มหลักๆค่ะกลุ่มแรกเนี่ยนะคะก็คือพวกชนกลุ่มน้อยเช่นชาวจามที่นับถือศาสนาอิสลามชาวเวียดนามจีนไทยลาวคนพื้นเมืองจากเมืองจาไรกุยแล้วก็พนงนะคะซึ่งสาเหตุที่ทำให้คนกลุ่มนี้ถูกเขมรแดงกำจัดเนี่ยนะคะก็เพราะว่าเขมรแดงบอกว่าคนพวกนี้เขามีความเชื่อของตัวเองเขาอาจจะรวมกลุ่มกันแล้วก็ลุกขึ้นมาต่อต้านเขมรแดงทีหลังได้นะกลุ่มที่สองนะคะพระสงฆ์อันนี้ชัดอยู่แล้วว่าคอมมิวนิสต์กับศาสนาไปด้วยกันไม่ได้นะและพระสงฆ์เนี่ยสามารถชักจูงจิตใจคนได้อะไรได้ดังนั้นเขมรแดงไม่ได้ต้องการให้มีพระสงฆ์อยู่ค่ะและกลุ่มที่สามนะคะคือพวกขแมกรอมค่ะหรือว่ากรอมเนี่ยแปลว่าต่ำจะแปลว่าเขมรต่ำพูดง่ายๆก็คือเป็นพวกเขมรที่อยู่ใกล้ชายแดนเวียดนามนะคะอันนี้คือสามกลุ่มที่เขากำจัดไปนะและนอกจากนี้นะคะยังมีกลุ่มอื่นๆอีกที่เขากำจัดเช่นคนที่มีการศึกษาชนชั้นกลางคนใส่แว่นคนใส่แว่นก็โดนนะคะไม่รอดนะคะเพราะเขามองว่าใส่แว่นแปลว่ามีการศึกษาเป็นพวกชนชั้นกลางทำงานกับเอกสารพวกศิลปินนักดนตรีก็ไม่เหลือค่ะไม่รอดเหมือนกันซึ่งผู้คุมเนี่ยเขาก็จะมีวิธีการทรมานคนพวกนี้ต่างๆนานาที่ไม่ขอพูดถึงนะแต่เอาว่ามันเป็นวิธีที่ผิดมนุษยชนแบบผิดเลยอะแล้วเขาก็จะทรมานทรมานเพื่อให้รับสารภาพนะคะว่าอะขัดแย้งกับเขมรแดงจริงหรือว่ากบฏจริงเป็นสายลับจริงซึ่งพอโดนทรมานมากๆคนพวกนี้ก็ต้องรับไปไงพอรับไปปุ๊บก็อ่ะโดนประหารชีวิตนะคะและต้องบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นแค่บริเวณคุกตวลเสลงนะเพราะว่าอันนั้นแค่จุดเดียวแต่ทั้งหมดเนี่ยมีการฆ่าครั้งใหญ่ประมาณแบบ สองหมื่น ครั้งแล้วก็มีพื้นที่ที่เขมรแดงประหารคนหรือว่าทุ่งสังหารเนี่ยมากกว่า แปดสิบเอ็ด แห่งนะคะเวลาพูดถึงทุ่งสังหารทุ่งสังหารไม่ได้แปลว่ามีที่เดียวนะนี่ยังไม่นับพวกคนที่ถูกใช้แรงงานจนตายแล้วแบบตายไปอีกไม่รู้เท่าไหร่อ่ะและนอกจากความสูญเสียที่เป็นแบบชีวิตคนเนี่ยนะมันยังมีความสูญเสียด้านอื่นๆอีกที่เกิดขึ้นจากเขมรแดงนะคะยกตัวอย่างเช่นเรื่องของคนที่เป็นแบบหมู่บ้านลอยน้ำในบริเวณพื้นที่ตนเลสาบอ่ะคือช่วงก่อนเขมรแดงเข้ามาปกครองในกัมพูชาเขาก็มีชาวเวียดนามมาอาศัยอยู่ใช่ไหมเพราะว่ามันติดกันทีเนี้ยพอเขมรแดงเข้ามายึดเขาก็มองว่าอ่ะอย่างที่บอกเลยชนกลุ่มน้อยเวียดนงเวียดนามมันไม่ใช่ชาวกัมพูชาเขาก็ไล่นะคะบอกไม่ให้อยู่ไม่ให้อยู่ถ้าไม่กลับประเทศเนี่ยก็จะถูกฆ่าทิ้งซึ่งเวียดนามพวกนี้ที่บอกว่ามาเขาไม่ได้มาแบบเพิ่งมาทำงานเดือนสองเดือนนึกออกปะเขาอยู่มาทั้งชีวิตคือเขาแทบจะเป็นคนเขมรไปแล้วอะแล้วยังไม่พอไม่ใช่แค่ไล่เขากลับไปแต่เขมรแดงเนี่ยทำให้คนกัมพูชามองเวียดนามเป็นศัตรูถึงขนาดที่ว่าไม่สามารถอยู่ร่วมกันได้จนถึงขั้นที่ว่าคนเวียดนามบางส่วนที่อยู่ในกัมพูชาเนี่ยไม่สามารถมีที่ดินทำกินของตัวเองได้นะคะถึงแม้ว่าจะจบเรื่องเขมรแดงไปนานแล้วก็ตามดังนั้นปัญหานี้ยังมีอยู่ถึงทุกวันนี้นะคือคนเวียดนามที่ยังหลงเหลืออยู่ในกัมพูชาเขาอยากจะซื้อบ้านเขาก็ซื้อไม่ได้สุดท้ายเขาก็เลยต้องมาแบบรวมตัวกันแล้วก็ อาศัยอยู่ในบ้านลอยน้ำในบริเวณตนเลสาบนะคะเพราะว่าเขาซื้อที่ไม่ได้นั่นแหละและต้องบอกว่าทุกวันนี้กัมพูชาก็ยังพยายามผลักดันพวกนี้กลับประเทศไปนะคะไม่ว่าเขาจะอยู่กันมากี่ generation แล้วก็ตามทีนี้ประเด็นมันยังไม่จบค่ะเพราะว่าหลังจากที่เกิดเหตุเหล่านี้ขึ้นเนี่ยเจ้าสีหนุก็เริ่มเห็นแล้วว่าอ้าวเขมรแดงโหดขนาดไหนเริ่มรับไม่ได้นะคะก็เลยอยากจะลาออกแต่ว่าฝั่งเขมรแดงไม่ยอมค่ะก็จับเจ้าสีหนุขังเอาไว้เลยนะคะแล้วพลพตจำพลพตได้ไหมคนที่เคยเป็นนักเรียนทุนคนนั้นที่วิวให้ mark ไว้ก็ขึ้นมาเป็นผู้นำกัมพูชาแทนนะคะประเด็นคืออยู่ได้ไม่นานมันก็เริ่มเกิดปัญหาค่ะเพราะว่าฝั่งเวียดนามเนี่ยเขาจบสงครามเวียดนามกันแล้วเขารวมประเทศสำเร็จแล้วเขาก็เล็งว่าเขาไม่ได้อยากรวมแค่เวียดนามไงแต่เขาว่ามีแผนว่าจะก่อตั้งสหพันธรัฐอินโดจีนแล้วก็มีแผนว่าจะเอาลาวจากกัมพูชาเนี่ยเข้ามาอยู่ภายใต้เขาด้วยนะคะดังนั้นเขมรแดงเนี่ยเขาก็เริ่มรำคาญเวียดนามละแล้วเขาก็เลยไปยึดส่วนที่เรียกว่าขแมกรอมค่ะคือมันเป็นบริเวณที่อยู่ภายใต้การปกครองของเวียดนามตั้งนานแล้วแต่คนที่อยู่ตรงนั้นน่ะดันเป็นคนกัมพูชานะคะเขาก็ไปยึดตรงนั้นเอาไว้ส่วนพลพตเนี่ยก็ไปเยือนจีนเลยเพื่อหาแบบการสนับสนุนทางการทหารอะไรต่างๆซึ่งในระหว่างนั้นเนี่ยเวียดนามเห็นว่าอ้าวเธอมายึดพื้นที่ของฉันแล้วก็เลยเปิดฉากทางการทหารเลยค่ะซึ่งต้องบอกว่าในช่วงเวลานั้นไม่ใช่แค่เวียดนามตีกับเขมรแดงนะแต่ว่ามีชาวกัมพูชาจำนวนมากก็แปรพักเหมือนกันเพราะมองว่าฉันทนไม่ไหวแล้วกับความโหดร้ายของเขมรแดงก็เลยตั้งขึ้นมาเป็นแนวร่วมกอบกู้ชาติกัมพูชานะคะหรือว่า เอฟ ยู เอ็น เอส เค นั่นเองค่ะแล้วกลุ่มนี้ก็ไปตีกับเขมรแดงสรุปตอนนี้คือชาวกัมพูชาสองกลุ่มเนี่ยตีกันเองนะคะประเด็นคือมันไม่ใช่แค่สงครามข้างนอกทุกคนแต่ว่าในหมู่ผู้นำของเขมรแดงกันเองอ่ะก็ตีกันเองด้วยเหมือนกันค่ะเพราะว่าในบรรดาผู้นำเนี่ยนะก็เริ่มมีคนต่อต้านพลพตเริ่มมีคนหนีออกจากกัมพูชาไปอยู่ที่เวียดนามผู้นำของกลุ่มเนี้ยที่หนีไปอยู่เวียดนามเนี่ยนะคะก็คือเฮงสำรินนั่นเองค่ะซึ่งหลังจากนี้เดี๋ยวเขาจะเป็นคนก่อตั้งแนวร่วมสามัคคีประชาชาติกู้ชาติกัมพูชานะคะขึ้นมาเพื่อต่อต้านพลพตค่ะและแล้วในที่สุดนะคะหลังจากเขมรแดงเสียคนไปเยอะนะทั้งคนที่แปรพักด้วยทั้งคนที่ตายจากการรบจากอะไรก็ทำให้มันอ่อนแอลงเรื่อยๆแล้วก็เลยยื้อไว้ไม่ไหวนะคะสุดท้ายในวันคริสต์มาสปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด เนี่ยเวียดนามก็จับมือกับคนที่ต่อต้านพลพตล้มเขมรแดงได้สำเร็จแล้วก็ถือว่าปิดฉากรัฐบาลเขมรแดงแบบเบ็ดเสร็จเลยในวันที่ เจ็ด มกราคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า นั่นเองค่ะทำให้ต่อมาเนี่ยนะคะในวันที่ เจ็ด มกราเนี่ยกลายเป็นวันกำเนิดใหม่หรือวันเกิดครั้งที่สองของประชาชนชาวกัมพูชาเพราะว่าถือว่าเป็นวันที่เขาสามารถปลดปล่อยตัวเองจากเขมรแดงได้สำเร็จนะคะหลังจากนั้นเนี่ยนะคะนายเฮงสำรินคนที่นำแบบเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ยก็ขึ้นปกครองกัมพูชาค่ะเปลี่ยนชื่อประเทศอีกครั้งนะคะเป็นสาธารณรัฐประชาชนกัมพูชาส่วนประชาชนเขาไม่ได้เฮกันทุกคนเขาหนีตายกันทั้งเมืองค่ะส่วนหนึ่งหนีตายเพราะว่าได้รับอิสรภาพจากเขมรแดงและส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือไม่รู้ว่าเปลี่ยนแปลงไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้นคือจำได้ว่าคราวเขมรแดงก็เฮนึกว่าทุกอย่างจะดีขึ้นแล้วส่วนด้านการเมืองการปกครองเนี่ยนะคะถึงกัมพูชาตอนนี้จะมีผู้ปกครองของตัวเองแล้วเนี่ยแต่เขาก็ยังเอะๆกันอยู่เพราะว่ารู้สึกว่าแบบเหมือนเป็นรัฐบาลหุ่นเชิดของเวียดนามมากกว่าแต่ถ้าพูดในด้านโดยรวมเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่เขาพยายามฟื้นฟูเมืองฟื้นฟูทุกอย่างที่เขมรแดงทำลายไปนะคะไม่ว่าจะเป็นสถาบันการศึกษาศาสนาแล้วก็เศรษฐกิจค่ะอย่างไรก็ตามนะคะในกัมพูชาก็ยังไม่ได้สงบนะเพราะว่าผู้นำของเขมรแดงที่เหลืออยู่เนี่ยเขาก็ไม่ได้ยอมแพ้นะคะเขาก็ยังย้ายตัวเองเนี่ยมาตั้งทางแบบพรมแดนตะวันตกที่ติดกับไทยแล้วก็ต่อสู้ต่อไปอีกหลายปีเลยนะคะก็จะเป็นลักษณะการต่อสู้แบบกองโจรซึ่ง แรกๆเนี่ยก็ยังสู้ไหวอยู่เพราะว่าได้รับการสนับสนุนจากจีนแต่ว่าสุดท้ายพอจีนถอนตัวเนี่ยเขาก็เริ่มแบบอ่ะสู้ไม่ไหวแล้วอะไรแล้วจนกระทั่งประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด เนี่ยไทยเราอ่ะมีนโยบายเปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้าคือในของไทยเราเราก็แบบว่าเฮ้ยอย่าเป็นคอมมิวนิสต์อย่าอะไรกันเลยเลิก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 กันหมดเถอะเราก็เลยเข้าไปเหมือนเป็นตัวกลางในการเจรจาให้พวกกัมพูชากลุ่มต่างๆแล้วก็เวียดนามเนี่ยมาเจรจากันสุดท้ายนะคะเวียดนามก็เลยยอมค่ะแล้วก็ยอมถอนทหารออกจากกัมพูชาทำให้สงครามที่อยู่มาอย่างยาวนานเนี่ยจบลงสักทีนะคะและแล้วในที่สุดนะคะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ผู้นำเขมรเนี่ยก็มีการเซ็นสนธิสัญญาสงบศึกกันอย่างเป็นทางการที่กรุงปารีสเจ้านโรดมสีหนุก็กลับมาเป็นผู้นำกัมพูชาอีกครั้งหนึ่งจนต่อมานะคะเจ้านโรดมรณฤทธิ์ก็ขึ้นเป็นกษัตริย์องค์ถัดไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม โดยมีนายฮุนเซนเนี่ยเป็นรองนายกรัฐมนตรีนะคะส่วนเขมรแดงเนี่ยจริงๆก็ยังตั้งกองกำลังของตัวเองต่อไปแล้วก็ยังไม่ยอมมาเจรจากับรัฐบาลด้วยก็ยังมีการปะทะกันบริเวณชายแดนอะไรไปจนสุดท้ายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด พลพตถึงถูกจับได้นะคะแต่ว่ายังไม่ถูกพิจารณาคดีก็ตายไปก่อนและปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เนี่ยสมาชิกเขมรแดงที่เหลืออยู่ก็เลยค่อยๆทยอยถูกจับไปบ้างอะไรบ้างจนกระทั่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เขมรแดงคนสุดท้ายนะคะที่ชื่อว่าตามกก็ถูกจับค่ะคราวนี้ก็เลยนับว่าเป็นการสิ้นสุดเขมรแดงแบบเป็นทางการนะคะปี สองพันสาม นะคะก็มีการตั้งศาลพิจารณาคดีค่ะโดยเป็นความร่วมมือกันระหว่างสหประชาชาติกับศาลกัมพูชานะคะเขาจะเรียกกันย่อๆว่าศาลคดีเขมรแดงนะซึ่งตั้งขึ้นมาแล้วตั้งแต่ สองพันสาม นะแต่การไต่สวนจริงอ่ะเพิ่งจะมาเริ่มปี สองพันหก นะคะแต่ว่าก็จะไต่สวนแต่เจ้าหน้าที่ระดับสูงประเด็นก็คือกว่าจะมาไต่สวนตอนปี สองพันหก เนี่ยผู้นำเขมรแดงหลายๆคนก็คืออายุมากแบบมากๆแล้วทุกคนผู้นำสองคนเนี่ยเสียชีวิตระหว่างพิจารณาคดีนะคะส่วนอีกสามคนที่เหลือเนี่ยนะคะมีนายเขียวสัมพันธ์นายนวลเจียนายเคงเค็กเอียวเนี่ยก็ถูกตัดสินว่าให้ลงโทษไปนะคะอย่างไรก็ตามค่ะในสามคนนั้นที่ถูกตัดสินว่าให้ลงโทษเนี่ยนายนวลเจียแล้วก็นายเคงเค็กเอียวเนี่ยก็ตายอีกนะคะดังนั้นนายเขียวสัมพันธ์ก็เลยเป็นคนสุดท้ายที่เหลือมีชีวิตอยู่ก็เลยถูกตัดสินให้จำคุกตลอดชีวิตมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ค่ะซึ่งนายเขียวสัมพันธ์เนี่ยได้ยื่นอุทธรณ์ไปและในปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมานี่เองนะคะศาลก็เพิ่งจะตัดสินยืนยันตามศาลชั้นต้นให้จำคุกตลอดชีวิตถือว่าเป็นการปิดฉากการพิจารณาคดีเขมรแดงที่กินเวลายาวนานถึง สิบหก ปีค่ะซึ่งเอาจริงๆการพิจารณาคดีของเขมรแดงนะเป็นเรื่องที่มีคนวิจารณ์กันเยอะมากเพราะว่าคนที่เขาเอามาตัดสินนะมีแต่แบบว่าผู้นำระดับสูงของเขมรแดงทั้งนั้นเลยผู้นำระดับกลางระดับล่างเนี่ยเขากันไปเป็นพยานหมดและมันไม่ใช่ว่ากันไปเป็นพยานเพราะว่าเป็นระดับกลางระดับล่างอย่างเดียวแต่ว่าเพราะว่ามีความสัมพันธ์กับนายฮุนเซนหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าก็ทำให้คนแบบวิจารณ์กันกระจุยกระจายเลยนะคะเพราะว่าตัวนายฮุนเซนเองอ่ะก็เรียกร้องว่าให้พิจารณาคดีแค่ห้าคนที่เป็นคนหลักเท่านั้นแหละถ้าเดี๋ยวไปพิจารณาเยอะเดี๋ยวมันจะกระทบกับสันติภาพทำให้เกิดสงครามกลางเมืองอีกมีคนตายเป็นหมื่นอีกอะไรอีกแล้วใครจะรับผิดชอบใดๆก็ตามเรื่องมันก็จบประมาณนี้แหละสรุปแล้วก็คือช่วงที่เขมรแดงปกครองเนี่ยนะคะคาดว่ามีผู้เสียชีวิตประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สาม ล้านคนซึ่งก็ตายไปด้วยหลายสาเหตุนะไม่ว่าจะเป็นโดนประหารชีวิตการบังคับใช้แรงงานแล้วก็ความอดอยากนะคะความสูญเสียเนี่ยก็คือสร้างบาดแผลให้กับกัมพูชาหนักมากถึงขนาดที่เขาเคยตั้งวันแห่งความเกลียดชังแห่งชาติขึ้นมาในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมปี หนึ่งพันเพันเก้าร้อยแปดสิบห้า เลยค่ะ ซึ่งเขาตั้งกันขึ้นมาก็เพื่อระลึกถึงความโหดร้ายของเขมรแดงนะคะ แล้วด้วยความแค้นใจของเหยื่อของอะไรนะ เขาก็จะใช้โอกาสนี้ออกมาโจมตีแกนนำแล้วก็โจมตีรัฐบาลกันอย่างดุเดือดค่ะ จนกระทั่งในที่สุดรัฐบาลก็ต้องสั่งให้ยกเลิกวันนี้ไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด นะ เพราะเขาอ้างว่าไม่อยากให้เกิดบรรยากาศความแค้นในประเทศ ซึ่งต้องบอกว่าถึงปัจจุบันนี้เขมรแดงจะหายไปหลายปีมากๆแล้ว แต่ว่าในกัมพูชาก็ยังพยายามเยียวยาจิตใจคนในชาติจากสิ่งที่เขมรแดงสร้างขึ้นมาอยู่ดีค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับเขมรแดงที่วิวเก็บมาเล่าให้ทุกคนฟังก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันค่ะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันนะคะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ นี่แหละค่ะก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นใกล้บ้านเรามากนะแล้วก็เกี่ยวพันมากับการเมืองประเทศไทยกับอะไรในช่วงสงครามเย็นด้วย ก็น่าจะทำให้เราเข้าใจบริบทของภูมิภาคนี้กันได้มากขึ้น เข้าใจมากขึ้นว่าอ๋อช่วงนั้นมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่แค่เห็นภาพของในประเทศไทยเรานะ ซึ่งต้องบอกว่าในช่วงเวลาสงครามเย็นเนี่ยทางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เราก็โดนหนักเหมือนกันนะคะ คือทั้งในเรื่องของเขมรแดงเองหรือว่าขบวนการต่างๆในแต่ละประเทศก็ยังมีเรื่องให้เล่าอีกเพียบไปหมดเลยนะ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวที่เก็บมาเล่าให้ฟังค่ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะนะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ